เธอจะทำอะไรก็ดู cutie เจอที่ไรก็ใจละลายออกมาพูกี้ Oh yeah oh I just wanna see your eyes your eyes yeah.
วันนี้อลิสรู้สึกตื่นเต้นในการที่จะมาเป็นอลิส XEBIS นะคะ เพราะว่าอลิสไม่เคยเดบิวต์มาก่อน ใช่แล้วก็ได้ข่าวว่าตอนนี้คนเยอะมากๆ ใช่แล้วก็ครอบครัวพี่น้องอลิสมาหมดเลย ก็เลยตื่นเต้นมาก
เป็นเกียรติมากๆ ตื่นเต้นคือตื่นเต้นอยู่แล้ว แต่ว่าเป็นเกียรติที่ได้มาทำตรงนี้ แล้วก็คิดว่าทุกคนเต็มที่กับงานนี้มากๆ เพราะว่ามันเป็นวันสำคัญสำหรับพวกหนู XEBIS ทุกคนเลยค่ะ ก็อยากให้ทุกคนแบบให้กำลังใจพวกหนูแล้วก็ support พวกหนูตลอดไปเลยนะคะ
ค่ะวันนี้นะคะอ่าวันนี้มาจากบุรีรัมย์ค่ะมาให้กำลังใจพี่อลิสค่ะอ่าเป็นครอบครัวพี่อลิสนะคะ
มาเชียร์อลิสนะคะ
ค่ะ
อลิสแห่
มาเชียร์โยฮันค่ะ โยฮัน ก็สู้ๆนะคะ ดีใจด้วย
สู้ๆค่ะ ทำให้เต็มที่ค่ะ
นี่ครับมาเชียร์น้องอินครับ อ่าก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นการเปิดตัวค่ายใหม่ด้วย แล้วก็เปิดตัวบ้านหลังใหม่ด้วยก็คือตามมาจากตามมาจาก PRETZELLE วงเดิม แล้วก็มาย้ายย้ายมาบ้านใหม่ ก็อยากให้น้องอินเต็มที่กับวันนี้ละกัน นะครับ
ย้อนก็ตื่นเต้นมากครับ เพราะว่านี่ก็ครั้งแรกเหมือนกันที่ได้ขึ้นไปโชว์ร้องโชว์เต้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จริงๆมีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆญาติๆมากันเต็มเลยครับ แล้วก็จริงๆไม่ใช่แค่นั้นก็คือแบบแฟนคลับหลายๆคนเลย ก็แบบมารอเต็มเลย ก็จะทำให้เต็มที่ครับผม
ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นอยู่
ชิลละกัน
ถึงเวลาและพร้อมแล้วที่เราจะไปพบกับ สิบหก ไอดอลจาก XEBIS Entertainment
ก็ภูมิใจในตัวเองแล้วก็เพื่อนๆทุกคนค่ะ ที่ทุกคนอดทนตั้งใจฝึกซ้อม แล้วก็มีกันได้ในวันนี้ก็ภูมิใจในทุกๆคนค่ะ ตัวเองด้วย
อยากให้ทุกคนคอยจับตาดูพวกเรา XEBIS แล้วก็พิงกี้ต่อไปว่า เส้นทางในอนาคตจะเป็นยังไง จะปังจะปึ้งแค่ไหนต้องฝากทุกคนคอยเป็นกำลังใจแล้วก็เอ็นดูพวกหนูด้วยนะคะ
รอดูพวกหนูเติบโตไปพร้อมพี่ๆนะคะ
อ่าตั้งชื่อแฟนดอม ผมแอบคิดมานิดหน่อยครับผม ผมอยากตั้งว่าเอ่อ C Light ครับผม X E แล้วก็ Light เพราะว่าเป็นเหมือนกับว่าแฟนคลับเราเนี่ย เป็นเหมือนแสงสว่างให้พวกเราอะไรอย่างนี้ แล้วก็คำว่า C เนี่ยก็เอามาจาก C bit เลย เอามาเชื่อมกัน C Light
โอ้ย คนชอบเรียกผมว่าแบบซันวาใช่ไหม แล้วมันมีคำว่าวา ผมจะตั้งแฟนดอมว่าชิวาว่าครับผม ตัวเล็กเหมือนผมเลย
สามคำวันนี้มาโกะขอให้คำว่า จึ้งมากค่ะ
Sweet and sour dreams I've been craving for your lullaby Falls down to the rise on my heartbeat, you my light. ฉันพาเธอไป three sixty You've got me buzzing crazy Jumping ด้วยกันไปทุกที่ We could be
ค่ะก็อยากจะบอกกับแฟนคลับทุกๆคนนะคะว่าขอบคุณมากๆเลยนะคะที่มาให้กำลังใจเรานะคะ แล้วก็สละเวลามาเอ่อมาต้อนรับครอบครัวใหม่ของพวกเรานะคะ แล้วก็ฝากผลงานต่างๆของพวกเรา XEBIS Entertainment ด้วยนะคะ สามารถติดตามได้ทุกช่องทางเลยค่ะ แค่ search คำว่า XEBIS Entertainment ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตึงโป๊ะตึงโป๊ะตึงโป๊ะ
Be, we could be everything together.